สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ เค เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมวันนี้นะผมจะมาสอนนะผมวิธีการปั๊มไลค์เซตรูปภาพนะผมของ Facebook นะฮะขั้นตอนแรกนะผมก็ให้เราลงชื่อเข้าใช้งาน รหัสของเราได้เลยนะผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวามือล่างตรงนี้ได้เลยนะผมก็สมัครสมาชิกฟรีนะผมจะลงชื่อเข้าใช้รหัสของผมเลยนะผม พอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะผมก็จะมาที่หน้าแรกอย่างนี้นะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อมาเลือกหมวดหมู่และบริการนะผมในตรงส่วนของหมวดหมู่ตรงนี้นะฮะเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ก็จะมีหมวดหมู่เป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะผมที่เว็บ เค เอ็ม เอ็ม สามารถใช้งานกับตัวโปรแกรมได้นะผมก็จะมีพวกปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามของครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะผมวันนี้นะเราก็จะเลือกเป็นบริการของ Facebook นะผมก็จะมาเลือกเป็นตัวปั๊มไลค์อิโมจิตัวนี้ละกันนะผมหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเราก็มาเลือกบริการกันต่อเลยนะฮะในตรงส่วนของปั๊มไลค์อิโมจินะผมที่เราจะเลือกใช้นะฮะมันก็จะเป็นอิโมจิต่างๆนะผมที่เราสามารถเลือกใช้งานได้นะผม ผมจะเลือกเป็นอิโมจิรูปหัวใจตัวนี้ละกันนะผมหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราจะใช้ปั๊มนะฮะก็ให้เรากลับมาที่ Facebook ของเรานะผมผมก็จะโพสต์เป็นเซตรูปภาพเซตนี้นะฮะ นี่นะผมพอเราโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ให้เราไปคัดลอกแล้วนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวลองรีหน้าเฟซผมสักรอบหนึ่งนะผม นี่ครับผมโพสต์ของผมมาแล้วนะฮะก็กดคัดลอกลิงก์มาเลยนะผม นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็เลือกปริมาณได้เลยนะผมจะเลือกสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะผม เราก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ พอเรากดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมจะเด้งกลับมาที่หน้าแรกอีกรอบหนึ่งนะฮะเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะมาหาใบเสร็จสีเขียวตัวนี้นะผมถ้ามันขึ้นใบเสร็จสีเขียวแบบนี้แล้วนะผมแสดงว่าเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือเราก็แค่รอยอดไลค์เด้งนะครับผมก็ถ้าเกิดเรามาขึ้นใบเสร็จสีเขียวอย่างนี้นะแปลว่าเราไม่ได้เกิดปัญหาในการสั่งซื้อนั่นเองนะครับผมก็ตัวใบเสร็จตรงนี้จะแจ้งข้อมูลต่างๆตัวโปรแกรมที่เราเลือกใช้งานไปเมื่อครู่นะครับผมแล้วก็จะมีเลขรหัสตัวนี้นะอันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้ไปติดต่อกับแอดมินของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะผมก็จะมีสองช่องทางการติดต่อนะผมก็คือติดต่อผ่าน ไลน์ตรงนี้นะผมหรือว่าเราจะมาที่ขีดสามขีดตรงนี้นะฮะมาที่แถบเครื่องมือนะผมแล้วก็เข้าไปที่คำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะผมก็จะมีแอดมินตอบปัญหาของเราทั้งสองช่องทางเลยนะผม ก็สามารถ ให้แอดมินแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะผมยอดขึ้นช้านะผมยอดไม่ขึ้นนะฮะหรือว่าเติมเงินไม่เข้าอะไรพวกนี้ก็สามารถแจ้งแอดมินได้ทั้งหมดเลยนะผมแล้วก็สำหรับช่องทางการเติมเงินนะผมก็จะมีช่องทางการเติมเงินของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมมีครบทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ของทุกธนาคารนะผม True Money Wallet Ang Pao Wallet บัตรเดบิตบัตรเครดิตก็ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมานะผมก็สามารถใช้ลิงก์ของตัวเราเองนะผม นี่นะฮะในการแนะนำเพื่อนนะผมเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมส่งให้เพื่อนเราใช้งานเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะฮะเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ก็ถือว่าครบเครื่องมากๆเลยนะผม เดี๋ยวเราจะลองกลับไปดูที่ตัวโพสต์ของเรานะผมว่าตอนนี้ยอดไลค์ขึ้นมาแล้วหรือยังนะผมก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะผมยอดไลค์ขึ้นมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ไลค์นะฮะเราสั่งไป ห้าสิบ ไลค์นะฮะพอเราเข้ามานี่ก็เพิ่มเป็น สามสิบเก้า ไลค์แล้วนะผมก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมจะเป็นไลค์อิโมจิชาวต่างชาตินะฮะคนที่มากดไลค์เราก็จะเป็นชาวต่างชาตินะผมเราสั่งอิโมจิอะไรไปนะผมเราก็จะได้อิโมจินั้นมานะเราเลือกเป็นอิโมจิรูปหัวใจเราก็จะได้อิโมจิรูปหัวใจแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับการแจ้งเตือนนะผมมีปกติเลยนะฮะ หนึ่งนะผม เน็ตค่อนข้างช้านะครับผม ก็ตัวโปรแกรมนี้นะผมมันจะมีการแจ้งเตือนแบบปกติเลยนะผมตัว เอ ไอ ของ Facebook ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะฮะเราก็สามารถปั๊มกันได้แบบเพลินๆเลยนะผมจะปั๊มให้ครบ สองพัน ไลค์เลยก็ได้นะฮะต่อหนึ่งโพสต์นะครับผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้จะช่วยในการเปิดการมองเห็นได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากใช้ตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ